เข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโวไทยลีกทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้า และ เอ ไอ เอส Play ครับ นี่เป็นเกมคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ สามห้าสอง นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้มาในระบบ สามห้าสอง นะครับ
นับถอยหลังนะครับ ความมันที่ผู้ชมทางบ้านจะได้รับชมรวมถึงแฟนๆที่ลีโอสเตเดียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เริ่ม battle ครับ ฟุตบอลรีโวไทยลีกนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดแชมป์รีโวไทยลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับ พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ฮิรฟาน ทิ้งยาวบ้างครับ ตอนนี้พื้นที่ว่างหลังลายกองหลังนี่ต้องระวังเลยครับ เติมกันได้หมดครับ วิงแบ็กขึ้นมาทางสันติภาพดึงจังหวะได้เปิดยอดมาเท้าโห จังหวะนี้ ไม่ได้ครับเรา
บอลเหินข้ามคานออกไปแบบเหลือเชื่อเหมือนกันโยนมาตรงนี้สวยมากนะครับ ทางขวาขึ้นมาสันติภาพนะครับท้าดวลเลยแล้วได้ เนี่ยครับปั๊มเปิดมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหเปิดดีมากๆนะครับลงมาตรงนั้นเนี่ยผู้รักษาประตูอย่างศิวรักษ์เนี่ยไม่ถึงนะครับแล้วสารัตเองก็โอ้โหเข้ามาถึงบอลด้วยแต่กลายว่ามุมตรงนี้เนี่ย
โอ้โห
เหลือเชื่อจริงๆที่ไม่เข้าครับ
รัตนากรเปิดติดใส่ก้อย ว่าบอลตกพื้นแล้ว เสาไกลเนี่ยก็ไม่มีใครเทไปนะครับ
ดูครับผ่านหนึ่งผ่านสองเนี่ยครับโอ้โหคนสุดท้ายคือเรเบนซูโดก้าที่เข้าไปถึงบอลครับแต่โอกาสในการเข้าทำของทั้งสองทีมวันนี้แต่ละครั้ง น่าจะได้ทั้งคู่เหมือนกันนะครับ
ใกล้ๆกับชัดมงคลย้ำกับปฏิสารัตน์อีกทีหนึ่งสายเปิดทางครับให้ช่องนี้ตัดหลังเลยครับแล้วถึงอภิสิทธิ์ผ่านได้ชาร์จโอ้โหโดนไม่เต็มครับ เอาเลยครับจังหวะบอลสองเดี๋ยวต้องแก้ไขก่อนแล้วสุดท้ายธินกรทิ้งตัวล้มก็ได้ฟาวไปครับ
ช่องมาตรงนี้สวยมากแล้วเปิดตัดจังหวะแรกเลยโอ้โหสไลด์ที่จะยิงมาตรงนี้กลายว่า
โอ้โห
ไม่ถึงนะครับดูก็สปีดมาแล้วนะครับ กะจังหวะโอ้โหจริงๆก็เหมือนจะทันแล้วนะครับ
โรซาถึงก่อน ทีมต่อขึ้นมาติดอันเดสตูเยสสารัตให้ออกมาจังหวะแรกเราได้เปรียบเลยนะครับ อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์จี้ต่อจี้แล้วดีดออกมาเอาละครับทางกว้างของปฐมพล ทันแล้วครับ แต่จะดึงเล่นจังหวะสองโอ้แล้วชาร์จลูกนี้ผู้สินเป่าฟาวให้ด้วยครับ ซ้ายของชวัฒน์ครับยกเข้ามาโถมบอกเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งต่อศูนย์ครับขึ้นนำแล้วแล้วดีใจไม่ได้อีกแล้วครับอันเดสตูเยสส่งบีจีขึ้นนำแล้วครับ
โอ้อย่างนั้นหนังม้วนเดิมนะครับฤดูกาลที่แล้วเล่นที่นี่เขาก็มงประตูให้กับทางบีจีขึ้นนำบุรีรัมย์นะครับแล้วเกมนี้ก็กลายเป็นอดุลจุนเยสนะครับที่ทำประตูได้อีกแล้ว ดูยกมาตรงนี้ครับโอ้โหขึ้น ถือว่า ก็มีพรรษาเนี่ยครับโอ้โหที่ตอนแรกประกบกับอิริฟานฟันดี้สุดท้ายเนี่ยมาไม่ทันนะครับ เป็นตูเยสที่กระแทกมาตรงนี้เนี่ยเอาไม่อยู่แล้วครับ นี่ครับพยายามที่จะมาตัดหน้าไม่ทัน โอ้โหแล้วหม่งตรงนี้ดีมากๆครับอันเนตูเยสแล้วก็ต้องชมว่าคนเปิดในชาววัดวีรชาติด้วย สองเด็กเก่าของบุรีรัมย์ทั้งคู่เลยนะครับ
เอาดึงหนีได้บ้างครับโรซ่าลุยโอ้โหพยายามจะตัดก่อนถึงจุดโทษนะครับก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับแต่ต้องยอมเสียฟาวล์ครับเพราะว่าหลุดเข้าไปถึงเส้นหลังแล้วครับโรซ่า
ดูครับ พาหนีตรงนี้นี่โอ้โหดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยพาหลุดมาแล้วนะครับ
พัฒนากรเลือกยัดเล่นสูตรไขว้ต่อมายิงโอ้โห สุดท้ายมีสกัดนะครับซัดโดนไม่เต็มแล้วเป็นอิรฟานที่เตะทิ้งออกมาได้ครับรวมถึงวิกเตอร์ด้วย
โอ้โหสูตรลูกนี้เกือบไปเหมือนกันนะครับดูนี่ครับไอ้เปลี่ยนทางแล้วยิงโอ้โห
ผ่านครึ่งชั่วโมงครับเปิดยัดมายังลึกไม่พอ ชัดชัยออกบอลเล่นเกมโต้กลับมาธีรศิลป์เอาแล้วขึ้นมาซ้ายขวาเปิดทางเหมือนกันนะครับสามต่อสามข้างหลังมีประคองสุภชัยพยายามจะตัดธีรศิลป์ตัดไม่ได้แทงช่องนี้ปฐมพล บอลมันลึกถึงมือของศิวรักษ์ออกมาอ่านเกมจังหวะนี้ดีมากครับ ออกขวาสุดไป นฤบดินทร์ ตัดเข้าในมา พยายามยังแหวกสองมาฝากครับไมคอนพิงต่อถึงนฤบดินทร์ลุยจังหวะนี้สวยนะครับเลือกดีดให้โอ้โหจังหวะนี้ทำมันสวยนะครับบุรีรัมย์แต่ไม่ได้จบครับ
โดยเฉพาะนฤบดินทร์นะครับที่ ลุยจากขวามาเลยครับเกือบที่จะหลุดแล้วด้วยครับ
สุภชัย แปะไกลๆนะครับเชื่อกันมาสุภโชคโอ้ทิ่มช่องนี้แล้วไมเคิลยกมาโอ้โห มาเป้าหมาย เดี๋ยวต้องดูครับจังหวะสุดท้าย น่าจะน่าจะโดนธงลำหน้าจับครับ
ครับโอ้โห ดูครับออกตัวมาตรงนี้เนี่ย เหลื่อมตัวสุดท้ายคือสันติภาพนะครับ ด้านล่างจอแล้วยกมาตรงนี้เนี่ยโอ้โห
ใกล้ๆธีรศิลป์แปะให้แล้วก็เป็น action สุดท้ายในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกครับบีจีปทุม เดินเข้าในตัวด้วยการขึ้นนำไปก่อนครับ
จากอเนตูเยสนะครับครับ
พยายามจะฝืนดึงกลับมาอีกทีนึงแล้วก็จ่ายขึ้นมาทางชิติพัฒน์แทนกลาง ชิติพัฒน์ หยอดขึ้นมาเอ้าโรซ่าพลักลูกนี้โอ้โหกำลังจะง้างใส่ครับ ตามมาแก้ตัวได้ครับทางอิรฟานฟานดี้
สมาโรซ่าเอาบอลลงได้แล้วด้วยนะครับดูยกบอลมาตรงนี้เนี่ยนี่ครับโหม่งไม่ถึงจะง้างยิงอยู่แล้วครับโอ้โหยัง กลับตัวได้ทันแล้วก็สกัดตรงนี้เนี่ยแต่ทิ้งออกไปเลย นี่ครับ จับแล้วนี่โอ้โหสมาธิของอิรฟานถือว่าดีมากๆนะครับ
เอากดดันกันต่อเปิดลุ้นโค้งเข้าในก็ปัดทิ้งเอาชัวร์ไปก่อนครับ แต่เปิดเกมยาวขึ้นมาครับ ซื้อบอลกลางอากาศบอลเข้าทางเอาแล้วกระโดดพื้นที่ว่างมาปฐมพลความเร็วมีแตงเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้มีฉลับโอ้โหแต่ว่าสุดท้าย บอลมันไม่แรงพอแล้วก็ไม่ตรงกรอบด้วยครับแต่มีฉลับนะครับ โดนไปแล้วหนึ่งลูกนะครับจากจังหวะลูก set play ก็ต้องบริหารจัดการเกมรับกันให้ดีครับ หยอดเข้าในมาเอ้าอีกทีหนึ่งเตะสกัดทิ้งครับ มาต่อครับ ได้ทางธีรศิลป์ จะจ่ายยังติดทั้งปิยพล ต่อมาใกล้ๆครับสุภโชคก็เสียให้กับทางสันติภาพไปอัดไปเลยครับอิรฟานแล้วบอลมาเข้าทางไมคอน ไมคอนมงต่อเล่นมาแล้วสเมโรซ่าอ้าวสุดท้ายบอลมาเข้าทางแล้วยัดชิงโอ้โห อ้าวลูกนี้ต้องเข้ามาประท้วงเลยครับอือหือ
อ่ะเดี๋ยวดูภาพช้ากันตรงนี้นะครับ บอลที่มงชงมาไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วบอลตกพื้นเนี่ยเหมือนจะโดนแขนจริงๆครับ แต่ผู้ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นนะครับ
คือเคสแบบนี้ก็เหมือนในพรีเมียร์ลีกกันนะครับ
ครับ
เป็นบ่อยก็คือเป็นจังหวะถ้าถ้าโดนแขนฝ่ายรุกแต่ว่าโดนแล้วเนี่ยไม่ได้ทำประตูแบบทันทีทันใดหมายความว่าถ้าโดนแขนโรซ่าแล้วโรซ่ายิงเข้าเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้เล่นต่อแล้วมีการต่อบอลอีกเนี่ยแล้วถ้ายิงแบบนี้เข้าถือว่าได้นะครับ
ครับ
คือผู้ตัดสินก็ปล่อยเกมไหลต่อเพราะว่าเดี๋ยว วี อาร์ ต้องคอยคอยเช็คอยู่แล้วนะขวาของสุภโชคเล็งปั่นลูกนี้
ครับ
ยังหลุดกรอบครับแค่เช็คระยะครับชัดชัย มีตัวเชื่อมใกล้ๆครับอินเกโซยัดต่อมาปฐมพล จีรศิลป์แล้วดีดออกมาน้ำหนักพอดีอภิสิทธิ์ให้เข้าในยังลึกไม่พอครับภาษาเตะสกัดทิ้งก่อนเลย บุรีรัมย์ได้ปิยพลต่อมาอองทู รัตนากร ยกออกขวามานฤบดินทร์เอาลงดีครับเล่นใกล้ๆจ่ายต่อสุภโชคให้แล้วนฤบดินทร์ยกไปเสาไกลเทคตัวมง สุดท้ายเนี่ยกระโดดขึ้นก่อนบอลครับ เจาะตามช่องอิรฟานแปะออกมาอองทู เล่นกันมาเอาละครับตัดหลังตรงนี้นฤบดินทร์ดึงหลบสวยนะครับแล้วเปิดด้วยซ้ายหยอดมาเสาไกลแต่งครับโรซ่าง้างโอ้โหตวัดโดนไม่เต็มครับสันติภาพตัดได้เลือกให้มาปฐมพลขบวนมีเครื่องอะไรครับปฐมพลเลือกตัดเข้ากลางแล้วจ่ายช่องนี้ให้กับสีโรจน์ชัดทองเอาละครับวิ่งวิ่งเบียดสีโรจน์สีโรจน์เข้าซ้ายซ้ำลูกเดียวโอ้โหยังติดพรรษาครับ โอ้โหแล้วใหญ่ๆทั้งตรงกลางโยนเข้ามาเอาบอลตกอือ ยังดีนะครับตกแล้วมันก็ ทิศทางบอลเนี่ยเข้าไปหาศิวรักษ์เทศสูงเนิน จุดตกบอลอยู่ตรงไหน เลือกยอดอือหือมันก็ลึกไม่พอครับแล้วตรงตัวชัดชัยด้วย เปิดขึ้นมาอองทู อาบอลจี้ขึ้นมาอีกสักเพลย์หนึ่งจะได้หรือเปล่านะครับบุรีรัมย์ จ่ายเข้าในโรซ่าพิงไว้ก่อนต้องเหนียวแล้วนะครับถ้าเสียตรงนี้เนี่ยโดนตัดที่จบเลยครับแล้วเปิดเข้ามาก็ไม่ดีพออีก
น่าจะครบแล้วครับแล้วก็จบเกมเลยนะครับเป็นบีจีปทุมยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์ประตูจากอันเดรตูเยสนะครับ โอ้มีชุลมุนกันด้วยครับเหมือนจะไม่จบกันง่ายๆอันเดรตูเยส
โอ้โหต้องต้องดึงเลยครับ
ครับ